ทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องหมดอยู่ทุกคนเนาะ นี่ก็เฮาจะไปหาเห็ดได้ทุกคนเลยตอนบ่ายบ่ายโมงตอนนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาไปหาเห็ดอยู่โคกลองเบิ่งว่ามันละได้หรือบ่ได้ทุกคนเลยเพราะว่า เมื่อก่อนนะเฮาก็ไปหาก็ได้หลายเติบทุกคนเลยวันนี้เฮาก็จะไปอีกรอบนึงนะว่ามันละได้บ่ ไปทุกคนไปเบิ่งไปชมน้ำเดียวว่าเฮาละหาเห็ดได้น้อยได้หลายจำเนินนะ ทุกคนนี่นี่ มีแต่ดอกงามๆทุกคนนี่ ดอกใหญ่ใหญ่เลย คุณนะ ทุกคน นี่นะนี่นี่ดอกนี่ โอ้ทุกคนเลย น่า ผู้ก็มีทุกคนนะ นี่อยู่นี่ก็มี นี่นะทุกคน มีดอกงามทุกคน นี่นะ
เยอะมากเยอะ
นี่
เยอะมากไม่เห็น
ดอกงามทุกคน ดอกงามเลยทุกคน ดอกใหญ่ๆหนาๆเลย
พี่เฮ้ย
นั่งเตะเอาเนาะ นี่เป็นเดือดกัดมาเนาะ ทุกคนนี่ มีแต่ดอกงามๆทุกคนเอ้ย นะ นะ นี่ทุกคนเห็นแล้วนี่นี่ทุกคน อ่าทุกคนนี่นะ มีแต่ดอกงามดอกใหญ่ๆทุกคนพี่ พี่ นี่พระนี้ก็มีทุกคนนี่ ถือไหมนะ นี่นะ แต่ดอกใหญ่ๆตัวเลย มีแต่ดอกงามๆทุกคน กำลังพอดีกินเลยทุกคนเลย ตัวหางกระตุขึ้นมาก็มีทุกคนเลย นี่ทุกคนนี่โอ้มีแต่ดอกงามๆทุกคนนี่ โอ้ หน้าทางหลังพวกก็มีแม่นเนาะ
เอาแล้ว
เหรอ อ่าทุกคนเลยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆทั้งหมดทุกคนนี่นะ เด้อ โอ้
มาเลย
เห็ด เห็ดเพื่อว่าเห็ดเห็ดน้ำหมองเนาะบ้านเราเอิ้นเอิ้นเห็ดน้ำหมอง
ที่ดินอะไร
อืมเป็นแต่เป็นเห็ดดินนะทุกคน พี่ดอกนี้ก็พี่ อ่าทุกคนนี่นี่อ่าทุกคน มีแต่ดอกงามๆทุกคนเอ้ย ฟูฟูฟูทุกคนเลย
เข้ามาแล้ว
อ่าเข้าเลยเข้าเลย มาแน่ทุกคนมาแน่ เอาเลย ฟู แต่ดอกดอกพอดีพอดีเลยทุกคนเลย นี่ดอกนี้ก็ นะ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆทุกคน ทุกคนเห็นแล้วทุกคนนี่ เนี่ย สามดอก ดอกใหญ่ๆงามๆเลยนี่ อืม อืม งามเลยทุกคน ผู้ทุกคนเลยผู้ผู้ ตัวนี้ มามาทุกคนมามา โอ้ทุกคนดู นี่นะทุกคนโอ้เป็นหมู่ข้างในคุณนะหมู่ข้างในคุณ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่ทุกคน นี่ เจองามเลยทุกคนนี่ ทุกคน เป็นยุ่มเลยนี่นะ พี่พี่นั่งพี่ นี่นี่ นี่นะทุกคนโอ้ย นี่ดอกใหญ่ๆงามหนาๆทุกคนเอ้ย กำลังพอดีเลยนะ ดู
จุ่มกัน
นี่ทุกคน ผลงานเฮาเลยนะ ได้ คู่หนึ่งกับ กระยังหนึ่งเกือบเต็มทุกคนเลย เอาไปตั้งแต่ บ่ายโมงเนาะเอาไปหา ไปแต่ตอนบ่ายทุกคนเลย ชั่วโมงนึงนะเอาไปนะบ่ายตอนนี้ก็สองโมงทุกคนเลย ได้หลายเติบเลยนะ นี่ก็จะได้เมื่อหา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยทุกคนเลย หาคลิปนี้ก็ขอพักไว้ช่ำนี้แล้วทุกคนเลยขอขอบใจผู้ติดตามรับชมก็เอาไว้คลิปหน้าผู้ละยังพบกันใหม่อีก